เฮ้ยโยสวัสดีครับผม วันนี้พบกับแอดซันสลองคนเดิมเช่นเคยนะครับผมวู้ เอาละครับผมวันนี้เรามาพบกับเกม Lucky Neko อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมมีงบมาประมาณ 5,000 นะครับผมแล้วผมเนี่ยจะเอามาซื้อ future ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับผมว่ามันจะเข้าดีไม่ดีนะ เพราะว่าจากคลิปที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยผมลองซื้อ future เนี่ย แม่งโคตรจะเกลือนะมาลองดูกันเลยดีกว่าครับว่าถ้าเราซื้ออีกสักรอบสองรอบเนี่ย มันจะเกลือไม่เกลือนะไป เอาเริ่มสักกี่บาทดีนะ ไปฮะ 3,000 บาทนะผม ได้มากี่ตัวเนาะ คือไอ้ future เนี่ยถ้าเป็น5ตัวเนี่ยมันจะดีนะครับเพราะว่าเราจะได้12ครั้งนะครับแต่ถ้าจะเป็น4ตัวเนี่ยได้10ครั้งนะก็เกลือหน่อยนะ แต่ข้อเสียเนี่ยผมลองสังเกตดูหลายครั้งแล้วอันนี้ผมมาเช็คเพื่อความชัวร์เฉยนะว่ามันจะไม่เข้าหรือเปล่านะคือ ผมซื้อ future แต่ละทีเนี่ย มันไม่ค่อยที่จะได้เลยนะเว้ยเอาจริงๆเนี่ยอันนี้ซื้อมา 3,000 บาทนะครับ ตอนแรกเรามี 5,000 ใช่ไหมตอนนี้เราเหลือ 2,000 นะแสดงว่าเราซื้อไป 3,000 นะครับไม้40 บาทนะ ดูสิ โอเคอยู่384ครับผมมาได้อยู่นะ ก็ขออภัยนะครับผมถ้ามีเสียงเพลงเข้าไปในนี้นะ หรือว่าเสียงหมาเสียงนกเสียงกาอะไรนะเพราะว่า วันนี้นี่หมาเยอะจริงๆนะแถวบ้านผมเนี่ยไม่รู้มันกินเหล้าอะไรกันแถวนี้นะ หมาผมมันชอบตั้งวงกินเหล้านะเพื่อนๆก็ต้องทำใจหน่อยนะครับ ไปต่อครับผม โอ้โห10หมาไม่แตกไอสัตว์เอ้ย โอ้โหนั่นจะเกลือนะถ้าไม่คูณคอมโบมาเนี่ยอย่างนี้ได้อยู่ครับผมไป25ครับผม สุดยอดสุดยอด มาครับผม ไปกันต่อครับ576โอเคมาอยู่ครับผมว่าได้อยู่นะ ไม่ใช่เล่นนะ เท่าไหร่ฮะ 1,100 ก็ยังขาดทุนไปประมาณ เอ้ย ขาดทุนชิบหายเลยดิลืมไปกูไม่ได้ซื้อ 1,500 นะกูซื้อมา 3,000 นะเมื่อกี้ จบ ขาดทุนไปเกือบจะ 4,000 เลยเอ้ยไม่ใช่เกือบจะ 2,000 เลยอะ ไปเรื่อยๆครับ แต่วันนี้เรามาลองซื้อ future เปิดหัวนะเราก็แบบ ชิวๆนะครับ อ๋อคันจมูกเว้ย อันนี้ผมจะลุ้นให้ไม้10เนี่ยเข้า scatter นะครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ ปุ๊บ ปุ๊บ โอ้โหกูว่าแล้วไอ้เชี่ยแม่งเกลือจะจัดนะวันนี้ทำไมเกลือขนาดนี้วะไอสัตว์เอ้ย แบบนี้ โอ้โห มาไอสัตว์ได้อยู่เว้ยจะด่าแล้วนะพี่ ผมกำลังจะด่านะ โอเคคูณ2มาผมเป็นคูณ6นะ ผมจะเคยบอกแล้วนะว่าไอตอนช่วงที่ไม้6 ถึง 9เนี่ย จะเป็นเก็บคูณเนี่ยดีที่สุดนะครับผมส่วน5 4 3 2 1เนี่ยเอาเป็นการ combo แตกนะครับผม ถึงจะคุ้มนะกับ Lucky Neko ในการเข้า feature นะ อย่างนี้สิครับมันต้องแบบหนีดิมาแล้วเว้ย combo มาอีกครับผม เอามาอีกนะ ไปครับผม816ครับผมเห็นไหมอันนี้คือเข้า feature แบบไม่ซื้อนะฮะมันคุ้มมากนะครับผมกับ Lucky Neko เนี่ย คือถ้ากูซื้อไป 3,000 เนี่ยรู้งี้กูไม่ซื้อกูรอกดให้แม่งเข้าดีกว่านะเอามาลงไม้ร้อยดีกว่าครับผม 3,300 ครับผมมาแล้วไอ้เหี้ยคูณ4เท่าไหร่ครับผม786โอ้โหมาครับจู่ๆก็เข้านะครับ4212ฮะไอ้เหี้ย มันต้องแบบนี้ดิว่าเพื่อน ไปครับโบะเข้ามาคูณ20อีกหนึ่งครั้งให้กูเถอะ น่าไงไม่เคยให้นะครั้งสุดท้ายเนี่ยบอกเลยว่า Lucky Neko ไม่เคยให้ผมนะครั้งสุดท้าย แต่ก็คุ้มครับผมแต่งมา 5,000 เนี่ย มันต้องอย่างนี้ดิซื้อไป 3,000 มึงไม่ได้ถึง 5,000 เลย 2,000 ยังไม่ถึงเลยนะ ไปอย่างนี้ combo K ต่อครับผม J ต่อหรือเปล่า โอ้โห J ไม่ติด Q ไม่ติดด้วยนะ ไปครับ144 144ไป100ครับผมไม้ตายของเรานะ ติด Y มา40 บาท โอเค10ต่อโบะเข้ามา K ต่อหรือเปล่า โอ้โหไม่ได้ K ว่ะพัดก็ไม่ได้นะ เสียดายนะ ตอนนี้รุ่น scatter อย่างเดียวนะที่จะปั้นทุนของเราครับผม วันนี้ผมอยากกินไก่ว่ะ สั่ง KFC ว่ะมั้ง ผมไม่ค่อยกินไก่ของแมคโดนัลล์นะกับของ KFC เนี่ยผมชอบกินมากกว่านะผมไม่รู้มันต่างกันหรือเปล่านะแต่ว่า มันชินอะนะ เพื่อนๆเนี่ยก็ไม่รู้ว่าชอบแบบไหนมากกว่ากันนะแต่ส่วนตัวไอ้ซันเนี่ยชอบกินของ KFC มากกว่านะเพราะว่ามันแซ่บนะ แต่ว่าบางคนก็บอกว่าแมคโดนัลล์อร่อยเหมือนกันนะแบบพวกเบอร์เกอร์พวกเฟรนช์ฟรายอะไรเงี้ย แต่แอดนี่ไม่เลือกกินนะฮะอันไหนที่มันแบบง่ายๆก็กินนั้นเลยฮะ โอ้โหเจไม่มา มา scatter 100ครับผม กว่าจะเข้าในแม่ย้อย14 4 14อะไรล่ะ อย่างเงี้ยถือว่าไม่ดีนะฮะไม่เข้าไม่คูณไม่ติดอะไรเลยนะ น่าจะให้อยู่นะตอนสุดท้ายอย่างนี้ครับผมมาดิคูณ10ก็มา ไปครับ โบะเข้ามาอีกทีครับ 4,200 ครับผม บวกเข้ามาอีก เท่าไหร่ 6,600 ครับผมรอบนี้โอ้โหมาดีฮะ มาดีจัดๆนะ โบะเข้ามาอีก เฮ้ย ไม่ได้นะ 6,600 เนี่ยรอบเดียวเนี่ย อีกสักรอบไป มันต้องแบบนี้ครับ 2,100 ครับผมมันต้องแบบอย่างนี้หรือว่าไม้ร้อยของจริงเพื่อนเห็นไหม เมื่อกี้นี่ผมไปกดตัดไอตัวละครนี่นะไม่รู้ว่าจะกระตุกหรือเปล่านะถ้ามันกระตุกไม่ตรงนี่ก็ต้องขออภัยนะ ผมแบบไปกดไอ้นี่พอดีนะไม่เป็นไรหรอกฮะมันน่าจะดีเลยนิดนึงนะ ไปครับผม 1 2 12,000เลยเห็นไหม รู้เรื่องนะบูบัมซัมเบ้บ้านแตกแน่นอน ไปครับ โอ้ว้าว เท่าไหร่ โบะเข้ามาสวย พัดอย่างนี้สวยครับผม200ติดไว้ต่อมา สวยครับบอกเลยนะว่าคอมโบเต็มแผงนะติดไว้ด้วยเนี่ยมีบึ้มบัมซัมเบ้แน่นอนฮะ ไปไม้200ดูครับ ตอนแรกผมไม่นึกว่ามันได้เยอะขนาดนี้นะเอาจริง มันไปเข้าไอตอนเมื่อกี้ scatter ไม้100นะมันก็เลยแบบคูณมาประมาณ10,000นะเมื่อกี้ ติดวายมา240ต้องแบบนี้ฮะ ติดเคต่อเปล่าโอ้โหเคกับวายไม่ติดว่ะเสียดายนะ ตอนนี้ผมลองแค่ scatter เข้าไม้200นะฮะ520นะครับ โบะเข้ามาครับอย่างนี้แหละฮะ มันต้องแบบนี้ 1,400ครับผม เท่าไหร่ฮะ 3,000 เอ้ย 2,300ครับผม เอาเรื่องจะจัดนะ ไปฮะ ผมว่า scatter น่าจะเข้าได้นะ ไม่งั้นขอ combo แตกนอกนะ ไม้200เนี่ยน่าจะคุ้มแบบจัดๆเลยนะ ไป วัดใจครับไม้4 scatter เฮ้ย มา ผมบอกเลยว่าน่าจะมานะ เออ สวยครับผม เชียร์ scatter ไม้400เป็นเพื่อน เอาดิ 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 ไปฮะ โบมา โอ้โห เก็บคูณมาก่อน เก็บคูณมาก่อน ขอเก็บคูณมาก่อนนะ ขอเก็บคูณมาก่อนนะ เออ อย่างต้องอย่างนี้ดิ คูณ10มาครับผม คูณ10มานี่ก็บึ้มบั้มแล้วนะ บึ้มบั้มแล้วนะ2,300ครับ เอ้ย2,800ป่ะ เออ เข้ามาอีก400ติดวาย ติดวายอย่างนี้ เต็มแผงครับผม9,000ครับ ไอ้เหี้ย10,000มาดิไอ้สัตว์ มาแล้วผมบอกแล้วว่าไม้2ไอ้400เนี่ยยังไงอะถ้ามันติด Y ติด K มาเนี่ย เต็มแผงครับบวกคูณไป12นี่นะ บึ้มบั้มมันแตกบึ้มบั้มมันแตกบึ้มบั้มมันแตก ติดพัดปะ ไอ้เหี้ยถ้าติดพัดนี่บึ้มบั้มเลยนะ ระเบิดลงเลยอะบอกเลย เออคูณมาครับผมไอ้เชี่ยดอกนี้4,800 10ต่อ 10ต่อคูณไปอีก25,200ครับผมแมวทองสองใจ เออ10,000นะผม แมวทองสองใจเปล่าอยากได้แมวทองสองใจครับผมตอนนี้เหลือ3ครั้งสุดท้าย big win ต่อมา20,000เป็นเพื่อนไอ้เชี่ยเป็นไงอ่ะ what the fuck yeah อีกครั้งหนึ่งฮะ ซูชิมาครับผม10,000ไม่ใช่10,000โอ้โหเพื่อนๆ60,000ไอ้สัตว์ แตกมาได้โอ้โหแตกมาไม้400 45,000เพื่อนๆไอ้เชี่ย What the fuck What the hell ดูดิ รู้เรื่องนะครับเนี่ยเห็นโอ้โห คอมโบโคตรดี อันนี้ไม่ได้มีส่งมีสูตรอะไรมากมายนะแค่ไล่ไม้ตามที่ผมเล่นประจำเนี่ยฮะ เอาละครับผมวันนี้แอสซันเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปใช้ตังก่อนนะครับแล้วถ้าใครเนี่ยชอบหรือว่า อยากให้ผมทำคลิปแมวต่อไปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เข้ามาดูนี้เยอะด้วยนะครับผมทุกคน รอบเปิดตัวเนี่ยมาดูน้อยกันเหลือเกินนะ เอาละฮะฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยนะ วันนี้เนี่ยแอสซันเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมทุย เอาละฮะไปจ้าทุกคนเจอกันไปแล้วบ๊ายบาย